มองไปข้างนอกหน้าต่างในฤดูที่ช่างหนาวเหน็บ ยังเก็บอยู่เสมอคราที่เราได้เจอ อยู่ในใจของฉันเรื่องราวของวันวานช่วงเวลาที่เรานั้นได้ใช้รวมกัน นับตั้งแต่ที่เรานั้นได้พบเจอกันภาพของสองเราในวันนั้นไม่เคยลบเลือนไปจากใจฉัน ไอศกรีมคงไม่ละลายหยดลงให้เธอเช็ดเมื่อในวันนั้นแค่คงต้องการให้เธอ มอบความอบอุ่นด้วยอ้อมกอดของเธอ ศกาลดอกไม้ไฟที่เธอสัญญาไว้ว่าจะพาฉันไป อยากจะรู้ว่ารักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ดอกไม้ไฟจะช่วยฉันไหม เป็นพยานคำสาบานในค่ำคืนนี้ ได้บอกคุณให้ฉันในวันที่มีลมหนาวในตอนที่ดอกไม้ไฟส่องแสงแพรวๆฉันอบอุ่นเหลือเกินฟูยูโนฮานาบิ ดอกไม้ไฟจะสวยแค่ไหน แต่ว่าเธอในใจฉันเปล่งประกายมากกว่า ไม่อยากให้ลมพัดพาตัวเธอจากไปไหนไกลเลยเทศกาลดอกไม้ไฟสัญญาจากหัว ว่าจะมีแค่เธอ อยากจะรู้ว่ารักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ดอกไม้ไฟจะช่วยฉันไหม เป็นพยานคำสาบานในค่ำคืนนี้ ได้โปรดกุมมือฉันในวันที่มีลมหนาวในตอนที่ดอกไม้ไฟส่องแสงแพรวพราวฉันอบอุ่นเหลือเกิน 冬の花火ประกายเพลิงเรืองระบำบนฟากฟ้า จากดวงตาส่องประกายถึงหัวใจ ให้เป็นเธอได้ไหมแสงที่อบอุ่นใจอยู่กันไปชั่วนิดนิรันดร์คนดอกไม้ไฟของฉัน ความรู้สึกของฉันนั้นเธอจะรู้บ้างไหม ในหัวใจนั้นมีแค่เธอ เกี่ยวก้อยกันสัญญาว่าจะไม่ไปไหน อยากตอบแทนที่เธอใจดีด้วยตลอดมาแม้วันเวลาจะผ่านล่วงเลยแค่ไหน อยากจะรู้ว่ารักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ดอกไม้ไฟจะช่วยฉันไหม เป็นพยานคำสาบานในค่ำคืนนี้ ได้โปรดกุมมือฉันในวันที่มีลมหนาวในตอนที่ดอกไม้ไฟส่องแสงแพรวพราวฉันอบอุ่นเหลือเกิน冬の花火冬の花火หนุ่มน้อยหมวกแดงเธอต้องระวังที่หลงเข้ามายังในป่าคนเดียว เธอเดินไปไหนไกลๆฉันกลัวจะอันตราย ให้ฉันเดินเป็นเพื่อนไปด้วยกันโปรดเชื่อกันสักครั้งนะเธอได้ไหม ทั้งที่ความจริงแล้วข้างในใต้รอยยิ้มมันมีบางอย่างซ่อนเร้น ว่าที่จริงแอบหลงและ เธอแอบมองจ้องไว้มานานก็รักซะแล้วต้องทำยังไงอยากได้ใจเธอมาเหลือเกินอยากจับจองตัวเธอมาประคองไว้ข้างกายจำเอาไว้ที่ตรงนี้มีแค่เราสองและไม่ว่ายังไงก็จะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนแน่นอนอยู่กับฉันคนดีไม่ต้องกลัวนะเธอแต่อย่าขัดขืนนะเตือนไว้ก่อนว่าจะรู้อาจจะสายระวังตัวเธอเอาไว้อย่าเผลอใจ มารักฉันแล้วกัน ยอมเป็นเหยื่อความรักให้กับฉันแต่ฉันยังไม่หันไปมองใครๆขอร้องได้ไหมคนดีช่วยฉันให้พ้นจากความเดียวดายตั้งแต่วันที่ฉันได้พบเธอยังหวั่นและไว้ในใจทุกทุกครั้งที่มองตากันโซโตคิสุชิไตอยากจับจองตัวเธอมาประคองไว้ข้างกายจำเอาไว้ที่ตรงนี้มีแค่เราสองและไม่ว่ายังไงก็จะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนแน่นอนอยู่กับฉันคนดีไม่ต้องกลัวนะเธอแต่อย่าขัดขืนนะเตือนไว้ก่อนกว่าจะรู้อาจจะสายระวังตัวเธอเอาไว้อย่าพลาดใจ มารักฉันแล้วกัน ไม่อยากเป็นดังเรื่องราวในนิทานตอนจบที่ฉันเป็นคนที่เขามาว่าใจร้ายต่อให้รักเพียงใดความรู้สึกก็ไม่เคยส่งไปถึงเธอวันที่ได้ดวงใจเธอมาครองก็คงเป็นได้แค่เพียงภาพฝันละเมอแต่ยังไงก็จะรอด้วยความหวังวันที่เราได้รักกัน อยากจับจองตัวเธอมาประคองไว้ข้างกายจำเอาไว้ที่ตรงนี้มีแค่เราสองและไม่ว่ายังไงก็จะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนแน่นอนอยู่กับฉันคนดีไม่ต้องกลัวนะเธอแต่อย่าขัดขืนนะเตือนไว้ก่อนว่าจะรู้อาจจะสายระวังตัวเธอเอาไว้อย่าเผลอใจมารักฉันแล้วกัน
เย้ はいせーの、一緒にいると温かいね。
สวัสดีค
สวัสดีค พวกเราฟูยูบี
สวัสดีค่ะ ปันฟูยูบิสีชมพู สี baby pink ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนสี sky blue ค่ะ
สวัสดีค่ะ กีตาร์สีลาเวนเดอร์ค่ะ
กีตาร์
よろしくお願いします
よろしくお願いします
อ้ายเป็นไงคะทุกคน
เหนื่อย
ชัดเลย
เหนื่อย
เต้นแบบกลัวทรงผมปิว
กลัว
ปิวยัง
ยังยังอยู่ยัง
ยังอยู่
ยังสวยอยู่ใช่ไหมคะ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลงเวทีมารับด้วยสิบบาท
แล้วก็หนึ่งสองสาม
จินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
อะไรนะ ทันทีเลยเหรอ วันนี้เราก็มาในทีมตรุษจีนนะคะ แล้วก็แต่งตัวแบบเป็นสาวจีน
มารับอั่งเปา
ใช่ไหมเฮ้ย
ทำไม
อันนี้อันนี้ให้เหรอ ให้หรือขอ เอาไงดี
ไม่นะ
เอาไงดี
เอาไงดี
เดี๋ยวเราลงเวทีเราค่อยจัดการ
เออ
โอ้โห
สิบบาทก็เอาเลยเหรอ
มีอยู่ห้าบาททำไงดี ไม่พอ
โอ้ยมีสแกนด้วยเหรอ
อุ้ย
อุ้ยเราเป็น idol ยุคใหม่เรารอบหน้าเดี๋ยวเราพกห้อย คิว อาร์ code ไว้
โอ้โห
เออตอนเต้นใครสแกนได้ก่อนชนะ
โอ้ยชัดเลย
อันนี้คือ challenge ใช่ไหม
ใช่
ก็งาน Aidoru Matsuri เนี่ย ก็พวกเราก็ได้เดบิวต์ที่งานนี้เช่นกัน
อืม
รู้สึกว่ายังไงคะน้องป้า
เหมือนเหมือนเราเพิ่งเดบิวต์ไปเมื่อไม่นานมานี้เองอะ
อุ้ยจริงเป็น idol หน้าใหม่
ยังเป็นอืมยังเป็นน้อง
ยังเป็นน้องน้องน้อยอยู่นะ
จริงปะ
หรอ
ฮะ ยังเป็นน้องกีตู้อยู่เลย
ก็มีใครไปไหว้เจ้ามาแล้วบ้างคะ
ไหว้เจ้าธรรมดาแล้วเมื่อวานไปเชิดสิงโตมา
เดี๋ยวพี่เจนจะเชิดให้ดู
เลยเหรอ
ติงติงตังตังตังติง
ไม่เอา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 
อะไรนะคะไหว้เจ้าทำไมไหว้ฟูยูบิดีกว่า
อุ้ย
เขาบอกว่าไหว้เจ้าทำไมไหว้ฟูยูบิดีกว่า
ยกน้ำชาเลยแล้วกัน
เขาเขาบอกไหว้แม่
ไหว้แม่
แม่ใคร
ไปดีกว่า
อ๋อโอเค
ค่ะยังไงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางงาน Aidoru Matsuri นะคะ ที่ให้พวกเราฟูยูบิเนี่ยได้ขึ้นมาบน stage ได้ขึ้นมาแสดงบน stage ดีๆ แบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันที่บูปังนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาแจกแตะเอียให้อาหมวยกันเยอะๆนะคะ